สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่การวิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์วันที่3ถึง7กรกฎาคม 2566 ครับสัปดาห์นี้เราก็มีคู่ที่น่าสนใจ3คู่เหมือนเดิมครับได้แก่ทองคำราคาน้ำมัน WTI และ GBPJPY ครับนักลงทุนหรือ GJ นั่นเองครับซึ่งแต่ละคู่จะมีแนวโน้มหรือจุดที่น่าเข้าตรงไหน ไปชมกันเลยครับ โอเคครับเรามาชมแนวโน้มของกรอบราคาทองคำสัปดาห์นี้ดีกว่าครับกรอบราคาทองคำสัปดาห์นี้ยังคงเป็นกรอบราคาเดิมที่เราได้ให้ไว้ตลอดช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนักลงทุนไม่ว่าจะเป็น supply zone ที่ราคา 1969 จนถึง 1990 หรือ demand zone ที่บริเวณปัจจุบันนะครับที่ 1900 จนถึง 1914 ครับโดยช่วงต้นสัปดาห์นี้ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่บริเวณใกล้เคียงกับ 1914 นะครับนักลงทุน หรือในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่แล้วครับนักลงทุนราคาทองคำมีการลงมาทดสอบ demand zone และมีการทะลุนะครับอันนี้คือ time frame H4 นะครับนักลงทุนจะสังเกตเห็นว่าในแท่งเทียน time frame H4 เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีการทะลุครับทะลุจริงครับแต่เขาได้ทิ้งไส้เทียนไว้ครับนักลงทุนก่อนจะมีการฟื้นตัวและปิดแท่งเทียนอยู่ในกรอบ demand zone ก่อนจะเริ่มมีการกำลังฟื้นตัวอีกครั้งหนึ่งครับนักลงทุนทีนี้คำถาม ในมุมมองเทคนิคการฟื้นตัวของราคาทองคำสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะมี เส้นแนวต้านที่เป็นการจุดทดสอบว่าการฟื้นตัวจะเป็นการฟื้นตัวระยะยาวหรือไม่นะครับนักลงทุนคือบริเวณราคา 1933 นั่นเองครับนักลงทุนคือบริเวณราคาตรงนี้ หรือแนวรับแนวต้านในอดีต SR Flip ครับนักลงทุนในกรอบราคาระยะสั้นครับนี่ครับ 1933 กรณีที่เขา จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นในระยะสั้นหรือการฟื้นตัวที่ค่อนข้างมากจำเป็นครับจำเป็นต้องทะลุเหนือกว่า 1933 ขึ้นมาให้ได้ครับหรือเป็นการกลับมารักษาระดับการเคลื่อนไหวเหนือกว่าตรงนี้ให้ได้กรณีที่เขายังคงไม่สามารถเหนือกว่า 1933 ได้โอกาสครับโอกาสที่เขาจะลงต่อทดสอบ demand zone ที่บริเวณราคา 1914 จนถึง 1900 หรือแนวรับจิตวิทยาตรงเนี้ยจะยังคงมีเรื่อยๆครับนั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าโอกาสที่เขาจะสามารถทะลุ demand zone ยังคงมีโอกาสนั่นเองครับ คำถามกรณีที่มีการทะลุ demand zone ที่ 1900 และสามารถรักษาระดับต่ำกว่า แนวรับจิตวิทยาตรงนี้ได้แนวถัดไปคือตรงไหนครับแนวถัดไปเบื้องต้นจะเป็นแนวรับก่อนนะครับคือ จะเป็นจุดสังเกตก่อนคืนบริเวณราคา 1870 ครับทุนกรณีที่ยังไม่สามารถต่ำกว่านี้ได้โอกาสที่เขาจะฟื้นขึ้นมา สมมติทะลุนะครับ โอกาสที่เขาจะทดสอบและฟื้นขึ้นมา retest ที่ demand zone เก่า ย้ำนะครับว่าถ้าสมมุติต่ำกว่า 1900 ได้ demand zone เก่าตรงนี้จะเป็นโซน supply ที่เอาไว้อะไรครับ เอาไว้ทดสอบแรงฟื้นของทองคำนั่นเองครับลงทุนคำถามกรณีที่ 1870 เอาไม่อยู่ ย้ำนะครับ โซนถัดไปจะเป็นโซน demand zone ของกรอบระยะยาวเลยครับ ที่ค่อนข้างไกลบริเวณราคา 1833 หรือจนถึง 1807 ครับนักลงทุน โซนนี้จะเป็นโซนสำคัญมากของกรอบระยะยาวและระยะใหญ่ <laughs> ต้องบอกว่าเป็นกรอบของ time frame ขนาดใหญ่เลยครับ มันจะเป็น day 1 หรือ week 1 นั่นเองครับนักลงทุน ทีนี้คำถามและสรุปของสัปดาห์นี้ ยังคงเป็นเทรนอะไรครับ เบื้องต้นของกรอบระยะสั้น ถ้ามองด้วยตาเปล่าเรายังคงเห็นเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนนะครับ โดยเราจะใช้ตัว regression trend เข้ามาช่วยดูกรอบราคานะครับ นั่นคือนี่ครับ ซึ่งกรอบราคาของ regression trend จะอยู่บริเวณใกล้เคียงกับตัว 1933 หรือแนวต้านวัดกำลังที่เราได้ตีไว้นั่นเอง คือถ้าการฟื้นตัวยังไม่สามารถฟื้นเหนือกว่า 1933 ได้ โอกาสที่เขาจะทดสอบ demand zone ที่ 1914 จนถึงแนวรับจิตวิทยา 1900 เนี่ย จะยังคงมีเรื่อยๆ และมีโอกาสทะลุลงครับ อันนี้คือเป็นการบ่งบอกว่าอะไรครับเป็นการบ่งบอกว่าแนวโน้มขาลงจะยังคงได้เปรียบในสัปดาห์นี้ครับ จนกว่านะครับ แนวโน้มขาลงจะคงได้เปรียบจนกว่าจะสามารถกลับมารักษาระดับเหนือกว่า 1933 ได้ครับ อันนี้คือทองคำครับ ทองคำสัปดาห์นี้เรายังคงให้แนวโน้มขาลงยังคงได้เปรียบครับทุนย้ำอีกครับ ขาลงยังคงได้เปรียบ ถ้ายังต่ำกว่า 1933 ครับ โอเค เราไปชมคู่ต่อไปดีกว่าครับทุนโอเคครับ เรามาคู่ที่ 2 ของสัปดาห์นี้ดีกว่าครับ คู่ที่ 2 ของสัปดาห์นี้คือ WTI หรือราคาน้ำมัน WTI เหมือนเดิมเลยครับนักลงทุน สัปดาห์นี้ราคาน้ำมัน WTI ยังคงมี supply zone และ demand zone เหมือนช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่านะครับ เพราะว่าเราคงมีมุมมองให้เป็นมุมมองการเคลื่อนไหว sideway ในกรอบเดิมตลอดครับนักลงทุน โดยโอเคเรามา recap กันดีกว่าครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขามีการลงมาจาก supply zone นะครับนักลงทุน ทดสอบ supply zone และยังไม่สามารถทะลุเหนือกว่าได้ ลงมาทดสอบที่ demand zone จุดสุดท้ายเลยครับนักลงทุนที่ 67.217 ครับ และฟื้นขึ้นมาครับ ในแท่งเดียวเลยครับ ประมาณ 67.217 แท่งเดียวขึ้นมา 2,200 จุดครับนักลงทุนโดยประมาณครับ H4 นะครับในกรอบราคา H4 หลังจากที่เขามีการรักษาระดับเหนือกว่า 67.217 ได้ ฟื้นแท่งเดียวใน จุด2เอ้ยขึ้นมา 2,200 จุดครับนักลงทุน ทีนี้คำถามในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ย วันจันทร์เขามีการฟื้นตัวและทดสอบ supply zone แล้วนะครับ ในช่วงเวลาในวันจันทร์สัปดาห์นี้ทำให้มุมมองของ ราคาน้ำมันในสัปดาห์นี้เรายังคงยึดเหมือนเดิมครับ ในระยะสั้นเขายังคงเคลื่อนไหวในกรอบ sideway ต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นตัวขึ้นมาสอบที่ supply zone ที่ 71.607 จนถึง 72.856 ครับนักลงทุน หากการฟื้นตัวในสัปดาห์นี้ยังไม่สามารถทะลุเหนือกว่า supply zone ได้ โอกาสที่เขาจะย่อลงไปสู่บริเวณ demand zone จะยังคงมี ซึ่งกับกันก็เหมือนกันนะครับ การย่อของเขาถ้ายังไม่สามารถต่ำกว่าหรือปิดตัวรายวันต่ำกว่า demand zone ที่ 68.627 หรือ 67.217 ได้ โอกาสที่เขาจะฟื้นตัวในกรอบระหว่าง supply zone และ demand zone เนี่ยจะยังมีเช่นเดียวกันครับ การที่เขาจะสามารถทะลุ เพื่อรักษาระดับและสร้างโครงสร้างระยะสั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้นได้เนี่ยจำเป็นครับนักลงทุนจำเป็นต้องปิดตัวรายวันเหนือกว่า supply zone หรือต่ำกว่า demand zone ให้ได้ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเคลื่อนไหวในกรอบ sideway แล้วนะ ฉันจะเริ่มทำกรอบโครงสร้างเป็นขาขึ้นหรือขาลงแล้วนะแต่เบื้องต้นนะครับ แต่เบื้องต้นถ้ายังไม่สามารถทะลุเหนือกว่า supply zone ได้หรือ demand zone ได้ ต่ำกว่า demand zone ได้เนี่ย เขายังคงเคลื่อนไหวตามกรอบ sideway ต่อไปครับ กรอบ sideway ที่เราได้ให้ไว้ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา โอเคครับ อันนี้คือมุมมองของ WTI หรือราคาน้ำมันในสัปดาห์นี้ครับ เราไปชมคู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้ดีกว่าครับนักลงทุน โอเคครับ คู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้คือ GBPJPY ใน Time Frame H4 ครับ ในคู่นี้เรายังคงให้มุมมองอยู่ในกรอบราคา Rising Wedge หรือการเคลื่อนไหวในรูปแบบ Rising Wedge นะครับ มีการ ทำ High ใหม่ ทำ Low ยก Low ใหม่ ต้องบอกว่ายก Low ใหม่ ยก Low ยก High แต่ กรอบราคาที่เราได้ตี High กับ Low ไว้เนี่ย มันเป็นในลักษณะอะไรครับ ลักษณะบีบเข้าหากันครับนักลงทุนเข้า Pattern Rising Wedge ซึ่งปัจจุบันในช่วงต้นสัปดาห์ของสัปดาห์นี้ Rising Wedge ยังคงอยู่นะครับ ซึ่งราคายังคงรักษาระดับ อยู่ในกรอบได้ครับทำให้ Resistance Zone หรือโซนแนวต้านเนี่ย จะอยู่ที่บริเวณราคาตั้งแต่ 83.454 จนถึง 183.900 ครับนักลงทุน หากคู่สกุลเงินยังไม่สามารถปิดตัวรายวันเหนือกว่าโซนแนวต้านตรงนี้ไปได้ หรือเหนือกว่า 183.900 ได้ โอกาสที่เขาจะย่อลงมาในกรอบ Pattern Rising Wedge เนี่ยจะยังมีแต่การย่อของเขาให้ระวังนะครับ ถ้ายังไม่สามารถต่ำกว่าแนวรับที่ 182.767 ได้ หรือในกรอบ Pattern Rising Wedge เนี่ยจะยังมีการฟื้นตัวต่อไปครับทุน ซึ่ง เราได้ใช้เทคนิค แนวรับแนวต้านในอดีตหรือ SR Flip เข้ามาช่วย นักลงทุนจะเห็นว่าถ้าสมมุติเขามีการทะลุ กรอบ pattern rising wedge แล้วเนี่ย เรายังคงมี support zone ต่อไป หรือเป็นแนวรับแนวต้านเป็น SR Flip นั่นเองครับคุณคือโซนนี้ หรือบริเวณราคา 182.259 ครับคุณโอเค เราจะใช้ 2 เทคนิคนะครับ ในการดูแนวรับของโครงสร้างขาขึ้นครับ ในระยะสั้นว่าถ้าเขามีการลงมาแต่ยังไม่สามารถทะลุต่ำกว่า support zone ที่ 182.767 จนถึง 182.259 ได้ โอกาสที่เขาจะฟื้น ตัวตามเทคนิคเนี่ยจะยังมีเช่นเดียวกันครับ นั่นหมายความว่าไงครับนักลงทุน หมายความว่าสัปดาห์นี้คู่สกุลเงิน GBPJPY เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ก่อน จะยังคงเคลื่อนไหวในลักษณะ Pattern Rising Wedge ต่อไปจนกว่าจะสามารถทะลุ Resistance Zone หรือโซนแนวต้าน ขึ้นไปได้เพื่อแสดงถึงขาขึ้นจะเริ่มกลับมาชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเข้า Pattern Wedge ส่วนใหญ่ Pattern Wedge นะครับนักลงทุนของ Rising Wedge เนี่ย จำเป็นครับจำเป็นให้สังเกตถ้าการที่เขายังไม่สามารถทะลุเหนือกว่า Resistance Zone หรือเส้น นี้ไปได้ เส้นนี้ผมขอคิดดู หรือเส้นสีเหลืองตรงนี้ไปได้ โอกาสที่เขาจะย้อนลงมาทดสอบ Support Zone ตรงนี้จะยังมีเช่นเดียวกัน และถ้าหากวันใดวันหนึ่ง เขามีการเคลื่อนไหว เขาทะลุ ลงมาต่ำกว่าปิดตัวรายวันปิดตัว H4 ต่ำกว่า Support Zone ตรงนี้ที่บริเวณราคา 182.259 ตรงนี้ไปได้ ต้องบอกนักลงทุนเลยครับว่า ตัวนี้จะเป็นสัญญาณอย่างชัดเจนเลยว่า เฮ้ย Pattern Wedge Confirm แล้วนะว่าเป็นจุดกลับตัวในกรอบระยะสั้น นั่นคืออะไรครับ อย่างนี้ครับ ลงมาและอาจจะมีการย้อนขึ้นมา retest ที่กรอบ Pattern Wedge หรือบริเวณราคาตรงนี้ครับ และลงต่อ อันนี้เป็นสัญญาณของ Pattern Rising Wedge นะครับนักลงทุนทีนี้คำถาม ถ้าสมมติมันไม่ทะลุ ด้านใดด้านหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนแนวต้านหรือโซนแนวรับล่ะเขายังคงเคลื่อนไหวในกรอบนี้ครับนักลงทุน Resistance Zone หรือ Support Zone ให้นักลงทุนลองจับตาไว้ ถ้าไม่ทะลุด้านใดด้านหนึ่งเขายังคง sideway ในกรอบตรงนี้ครับนักลงทุน อันนี้คือมุมมองของ GBPJPY ใน Time Frame H4 นะครับในสัปดาห์นี้ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มประจำสัปดาห์นี้ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับนักลงทุนที่เข้ามาชมไม่มากก็น้อยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่างๆจากทางเราที่เรามีการกลับมานำเสนอให้กับนักลงทุนในเกือบทุกสัปดาห์ครับ สำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ